Authority in setting new standards and all the actions.
เรียนท่านประธานองค์การเภสัชกรรมนะครับ ท่าน ผู้บริหาร และพนักงานของบริษัท องค์การเภสัชกรรม เมอริยชีววัตถุ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จะเรียนรู้กระบวนการผลิตเทคโนโลยีการผลิตนะครับที่สามารถที่จะต่อยอดนะครับ ให้ ไปสู่การผลิตหรือว่าการพัฒนาที่เช่นในเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะครับซึ่งจะต้องกับทางองค์การ อาหารและยาของเรานะครับพัฒนาต่อไปนะครับ แล้วก็ ขอชื่นชมทางบริษัทด้วยนะครับว่าในกระบวนการที่เราได้
ก็คือห้องที่ล้างตัว vial ตัว glass vial ซึ่งเป็นภาชนะของวัคซีนนะตรงนี้เป็นห้องล้าง ซึ่งตรงที่เรายืนเนี่ยระดับของความสะอาดจะแตกต่างกว่าห้องข้างใน เราสังเกตจากการแต่งกายเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยจะมีการแต่งกายที่แตกต่างกัน นั่นเพื่อการรักษาระดับของความสะอาดที่ไม่เท่ากันนะครับ ในสุดที่เรามองทะลุไปนั่นคือห้องบรรจุนะครับคือห้องบรรจุ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องล้าง ซึ่งเกรดของห้องล้างสามล็อกก็ต้องเป็นศูนย์ อันที่ 2 ก็คือต้องดู temperature distribution ใน tunnel เราก็จะส่งมาที่ reverse osmosis ตรงนี้จะมี reverse osmosis จะเป็นคอลัมน์คอลัมน์นะครับ มันไม่ใช่ 100%เพราะฉะนั้น 100%ก็คือต้อง ensure environment อันตัวนี้ก็จะเป็นparticle count 100 ไมครอนของ 0.5 ขนาด 0.5 อันนี้จะวัดตลอดเวลา ซึ่งข้อกำหนด ทางด้าน GMP เนี่ยไม่ได้บอกว่าวัดกี่จุดไวรัส เราต้องมั่นใจว่าไวรัสจะต้องไม่คงเหลือจาก1 product ไปสู่อีก1 product วิธีการ ensure ก็คือ vaporize มันออกไป vaporize มันออกไประดับความดันข้างนอกน้อยสุด อันนี้สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นตามระดับชั้นของความสะอาดนะครับพอมาถึงจุดนี้เรารับสิ่งของวัสดุการเพื่อที่จะ demonstrate ให้อาจารย์ดูว่า การที่เราจะถ่ายจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งนั้นเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นข้อต่อในลักษณะของเป็นY connector อย่างนี้ เขาก็จะเป็น connector แบบนี้เราเอามือเสียบใส่นี้เราคอย monitoring เขาได้ มันต้องดีตั้งแต่quality by design คือต้องดีไซน์ให้ดีเพื่อยืนดูได้ ห้องนี้เป็นห้องหัวใจ คือเป็นห้อง filling เนื่องจากว่า aseptic เทคนิคต่างๆเนี่ยถ้าเขาทำอะไรพลาดไป เราก็จะได้รู้ได้เห็นเพื่อปรับปรุงต่อไป ที่อาจารย์เห็นนี่ก็จะเป็นพวกแรกก่อนเลยนะครับ คือ ในสินค้าทุกครั้งที่ทดสอบเราต้องรู้ QC ก่อน ทุกทุกโปรเจกต์เนี่ย หัวใจแรกคือต้องรู้วิธี QC ก่อน
Wow, I think it's still
ให้
I don't think so.
ตรงนี้จะไม่เสียเวลาจัดมากเพียงแต่จะไฮไลท์จุดนี้เป็นช่องทางออกอย่างหนึ่งที่วัคซีนโคโรนาแพร่ได้ ตัวนี้เนี่ยดีขึ้นก็เพราะ UNICEF ตัวนี้ อันนี้จะเป็นขวดหนึ่งจะเป็นตัวทำละลาย แล้วฝาสีขาวเป็นตัวทำละลาย ฝาสีเหลืองจะเป็นตัว lyophilized product label ขวดเรามีเครื่อง ไม่มี เรามีแต่เรา formulate fill pack ไอ้ที่ label มาแล้วแพ็คมันมีอันเดียวคือ OPV ซึ่งมันเป็น frozen -20 มาอาจารย์ซึ่งปีปีหนึ่งก็ flu มีสองอย่างอาจารย์ flu ถ้าเป็น multiple dose ก็คือวัวละ4โดสที่นี่ แต่ถ้าเป็นสัตว์ชายลิงก็สองเท่า